จะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ได้มีการคุยกับกติกละก็เคลียร์ใจกันไปหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่เราโทรไปแล้วก็เรื่องที่ ต่างๆนานานะฮะหลังจากนี้ก็คือแอนนาก็จะ move on ละ เพราะนางก็ หายสงสัยในหลายๆประเด็น แล้วก็อยาก ให้ทุกคนนะฮะ อันนี้เราขอร้องนะฮะถ้าเกิดว่าภาพหลุด ตอนที่แบบมันมีภาพที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราย้ำอีกรอบเลยว่า หลบให้หน่อยอย่าแชร์ออกไปแล้วก็ พยายามโพสต์ตอนที่โมสวยๆ โพสต์ตอนรูปที่โมแบบโอเคดีกว่า ไม่มีใครอยากให้คนอื่นเห็นภาพตัวเองที่ไม่สวยหรอก แล้วก็ เบื้องต้นคุณแม่จะเป็นคนจัดการเรื่องพิธีทั้งหมด ส่วนเจ้าภาพก็น่าจะเป็นเพื่อนๆกันมีพี่เอสุภชัยแล้วก็ มีน้องๆน้องคิงหรือว่าอีกหลายๆคนช่วยกันเป็นเจ้าภาพ จัดกันทางพิธีคริสต์ จัดกันแบบคริสต์นะฮะแล้วก็ ส่วนเรื่อง อุบัติเหตุเรื่องอะไรเงี้ยนะไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่านาได้รับคำตอบหลายๆอย่างจากกติกละแอนนาไม่มีคำถามอะไรต่อทางเรื่อง IG ซึ่ง IG ก็คือดูแล้วก็คือไม่มีใครล็อกอินเข้าไป น่าจะเป็นการเผลอกดลบจากทาง ญาติๆมากกว่า แล้วก็ เมื่อกี้เบิร์ดขอไว้ เรื่องหนึ่งก็คืออยากให้นาเนี่ย เอาเสื้อผ้าโม มาขายแล้วก็เอาเงินน่ะมอบให้โบสถ์ เดี๋ยวนะจะทำให้เบิร์ดเรื่องนี้แล้วก็ ทำให้โมถือว่าเป็นการช่วย ครั้งสุดท้าย จริงๆโมอ่ะมี คือตัวโมเองอ่ะ เขาเคยสั่งเสียไว้ว่าสมัยก่อนว่า ตอนสมัยเรียนมหาลัยด้วยกันอ่ะเราก็เคยคุยกันว่า โมแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดทำเป็นอะไรไปจริงๆจะทำยังไง โมก็เคยบอกไว้ว่า ถ้าฉันเป็นอะไรให้เอาอาจารย์ร่างกายฉันไปเป็นอาจารย์ใหญ่ แต่วันนี้ มันน่าจะเป็นไม่ได้แล้วล่ะ มันน่าจะไม่สามารถวิสุทธิ์ไม่สามารถบริจาคอะไรได้เพราะว่า ร่างกายอยู่ในน้ำนานเกินไป อันนี้กลับจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะ เราก็อยากให้ทุกคนน่ะ คือถ้ารักโม แล้วก็ เข้าใจโม support แอนนาอยากให้ support อย่างเบิร์ดก็ได้เบิร์ดแฟนโมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคงเป็นคนเดียว ในโลกที่เขาคงห่วง เพราะอย่างแม่ก็มีครอบครัว แต่เบิร์ด เพิ่งมาคบกับโมได้ไม่นานแล้วก็ ในหลายๆอย่าง คือ แอนนาต้องเล่าก่อนที่แอนนามาลัยเนี่ยเพราะว่าแอนนาต้องการจบประเด็นเรื่องที่หลายคนถามว่าที่ไม่ได้ตอนก่อนหน้านี้แอนนาไม่ได้คุยกับกติก ในหลายเรื่องที่แอนนาสงสัยไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเรือการไปทำงานหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ตาม แอนนาได้ข้อมูลหมดแล้วซึ่งแอนนาไม่ติดใจอะไรแล้ว คืออันเนี้ยไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะฮะคือ เคลียร์กันละ เพราะตอนก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าถ้าเกิดโมเป็นอะไรไปอ่ะ แล้ว ของจะเป็นของลูกหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะฮะไม่เป็น ของก็จะเป็นของของแม่อยู่ตามเติมนะฮะคือไม่ได้เกี่ยว อะไรกับเรื่องลูก ดังนั้นคือเราไม่อยากให้คนอ่ะ เอาเรื่องลูกเรื่องน้องที่เป็นลูกบุญธรรมของโมอ่ะเข้ามาโยงด้วย แล้ววันนี้นะฮะแอนนาจะบอกว่า เมื่อกี้ก็ไปดูโมไปครั้งสุดท้ายมา ตอนแรกอ่ะเบิร์ดไม่คิดว่าจะเป็นโม เพราะสภาพเราจำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่พอดูในรอยสัก รูปนกอ่ะ กับรอยสักบาร์โค้ดที่ข้อไอตัวเลขที่ข้อมืออ่ะ มันใช่ก็คือโม ก็คือเป็นโมจริงๆ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวแอนนาเอาของที่พอจะขายได้ของโมอ่ะมาขายนะฮะแล้วก็ อาจจะทำบุญบริจาคกับทางโบสถ์ หรือช่วยเด็กๆหรือช่วยอะไรก็ได้ที่ โมน่าจะอยากทำเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อกี้เบิร์ดบอกว่า สิ่งที่โมจะทำมาตลอดแล้วก็พยายามทำตลอดเลยคือ การช่วยสนับสนุนโบสถ์ดังนั้นเราก็จะทำให้โม สนับสนุนโบสถ์ให้โมแล้วก็ทำให้ทุกอย่างให้ดีแล้วก็หลังจากนี้แอนนาคง move on แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ จะไม่ร้องไห้จะไม่พูดอะไรอีกแล้วจะไม่ไลฟ์สดแล้วจะไม่พูดอะไรกับใครอีกแล้วก็คือ ให้มันจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะแต่ว่า ขอทุกคนนะฮะอย่างที่บอกไปว่าขอให้แบบ อย่าลงรูปที่ไม่ดีหรือว่าอย่าลงรูปที่ตอนที่กู้ภัยเจอแค่นั้นพอแล้วก็อยากให้ ไม่พูดข่าวอะไรที่เรายังไม่มั่นใจออกไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นข้อเสีย มันกลายเป็นผลเสียกับตัวโมเองด้วย คือคนตายเขาจะได้ไปสวรรค์แบบไม่ต้องมีห่วงว่า มีคนพูดหรือมีคนอะไรในทางที่ไม่ดีนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอนนาจะมีที่แอนนาบอกเนาะ แล้วก็ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนที่มาติดตามตลอด คือพวกเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทำเต็มที่ ที่สุดแล้ว ตอนแรกทำใจว่าจะไม่ร้องไห้แล้วนะ แต่มันหยุดร้องไม่ได้อะ ก่อนหน้านี้เพิ่งคุยกันเองว่าแบบ เพิ่งคุยกันอะว่า ปีนี้จะดีปีนี้จะทำงาน ปีนี้จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง ปีนี้ได้ใช้ชีวิตแล้ว พ้นจากความทุกข์ที่เคย กดดันตัวเองเอาไว้ว่า คนมาบูลลี่ว่าไม่สวยบ้างหรือว่าคนมาบูลลี่เรื่องปากเรื่องคาง ตอนนี้มันก็จบลงแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ไม่มีใครบูลลี่โมอีกแล้วแล้วก็คือทุกคนเข้าใจหมดแล้ว แต่โมก็ไม่อยู่แล้ว แอนนาไปก่อนนะทุกคนขอบคุณมากนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะอย่าลงรูปที่ไม่สวยหรือไม่ดีหรือว่าถ้ามีภาพอะไรหลุดออกไปอ่ะ พยายามช่วยกัน report อย่าให้เขาออกไปได้ หลังจากนี้ก็คืออีก7 วันรอชันสูตรจบแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปละ เพราะในส่วนของเพื่อนๆกับทางฝั่ง กติกผู้จัดการแล้วก็ทุกคนเคลียร์เมื่อกี้คุยเคลียร์กันหมดละก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเขาก็พูดแบบ ฉาฉานแล้วก็เล่าได้ตรงไปตรงมาทุกประเด็น เราก็ไม่มีอะไรติดใจต่อกัน แค่ตอนนี้แค่สงสารโมว่า เสียดาย เรา support กันมาตลอด เรากำลังจะไปได้ดีแอนนาเองก็กำลังจะดี โมเองก็กำลังจะไปได้ดี ไม่น่ามาแบบ อายุสั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีจุดจบตรงนี้แต่เราก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมครั้งสุดท้ายหรือว่า อะไรก็ตามโมคงไม่อยู่กับพระเจ้าแล้ว อยากให้ทุกคนนะ จดจำโมในภาพที่สวยงามแล้วก็ภาพของความเป็นนางเอกตลอดไป